안녕하세요.
안녕하세요
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
김치랜드에 오신 걸 환영합니다.
ที่นี่นะคะโรงเรียนสอนทำกิมจิชื่อว่ากิมจิแลนด์ค่ะ
네, 인삼차 준비했습니다.
ด้านหน้าทุกท่านจะมีจอกหนึ่งจอกนะคะนะเป็นน้ำโสมนะคะเขาขอให้ทุกท่านเนี่ยยกแล้วก็ชนแก้วกันตำจอกกันสักนิดนึงค่ะตำจอก
자,
หนึ่งสองสาม
건배 둘, 차요.
ใช่
ใช่
ดื่มใช่ไหม
One shot one shot
원샷.
นี่ one shot อันนั้นเรียนจากหนูแล้วเดี๋ยวหนูก็หาอะไรเรียนแปลกๆให้นะ
자, 지금부터 김치 만들어 보겠습니다.
ค่ะต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะทำกิมจิกันแล้วนะคะ
김치의 주 재료는 바로 이 배추입니다.
เพชรอันนี้ผักกาดขาวค่ะที่นี่จะเรียกว่าเพชรชู ใหญ่ไหม
배추.
ใหญ่
자, 이 배추는 강원도 높은 산에서 자란 거라 아주 달고 고소합니다.
ผักกาดขาวที่ขึ้นชื่อในเกาหลีนะคะจะอยู่ที่จังหวัดคังวอนโดนะคะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะวิธีการปลูกของเขาอันนี้คือหัวเล็กๆนะจริงๆจะหัวจะใหญ่กว่านี้ อันนี้คือเขาแกะบางส่วนออกมาบ้างแล้ว
배추를 반으로 잘라줍니다. 이렇게 박흥능 합니다.
ผ่าครึ่งหนึ่งพอได้มาแล้วเป็นหัวก็คือผ่าครึ่งหนึ่งนะคะ
박흥카 하면 이렇게
ผ่าครึ่งแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ออกมาค่ะ
그래서 소금 뿌려줍니다.
ผ่าครึ่งแล้วได้ลักษณะนี้ออกมา
틸라바이 틸라바이 네, 이렇게 틸라바이 틸라바이 뿌려줍니다.
พอผ่าครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วนะคะส่วนผสมอย่างแรกเลยคือเกลือนะคะเราก็โรยเกลือทีละใบทีละใบทีละใบนะคะ
6시간 동안 소금물에 담가 놓습니다.
แล้วก็ทิ้งไว้นะคะประมาณ6ชั่วโมง
네, 주몽 지나면 이렇게 부드럽게 됩니다.
เด็บพอออกมาแล้วนะคะเกลือที่มันเข้าไปซึมซับเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
그러면 깨끗이 씻어서 능추몽 물 빼줍니다.
แล้วก็เราก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าอะค่ะประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วพอเสร็จแล้วเราก็สะบัดสะบัดออกแล้วน้ำก็จะไหลมาตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นการล้างอะค่ะ
여기 빨간 소스가 김치에 들어가는 속이라고 합니다.
ค่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเขาจะแนะนำเกี่ยวกับการทำนะคะซอสของที่จะทำกิมจินะคะอย่างที่น้องมีบอกไปมี12อย่าง
이 속의 주 재료는 무입니다. 이게 뭘까요?
อันนี้อะไรคะ
หัวไชเท้า
ถูกต้องหัวไชเท้าใหญ่ไหม
ใหญ่มากนึกว่าก๋วยเตี๋ยว
นึกว่าก๋วยเตี๋ยว
หัวไชเท้าชื่อดังของที่แบบเกาหลีจะอยู่ที่เกาะเจจูโดค่ะ
말린 고추픽,
พริก
픽본,
พริกป่น
고추가루,
คารูของเรา
고추가루,
ทาถู
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมสับ
กระเทียมสับ
네, 마늘, 네.
มัน
<laughs> 마늘, 생강,
อ๋อ
ซิง
김,
ขิงขิงแก่
กาง
갈아서 넣습니다.
ขิงแล้วก็แบบมาขูดให้เป็นซอยๆอะค่ะ
กุ้งเคย
อ๋อกุ้งเคย
กุ้งเคย
กุ้งเคย 새우젓, 네. น้ำตาล
น้ำตาล
조금 들어갑니다. น้ำตาล
ไงบอก
단맛을 내는 사과와 배 갈아서 넣습니다.
เขาจะแทนที่ในส่วนของน้ำตาลนะคะเขาจะใช้แพรกับแอปเปิลที่น้องบีบอกแทนมันจะให้ความหวานเหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเขาจะใส่ตัวส่วนนี้แทน
네. 자, 찹쌀을 갈아서 이렇게 죽 만들어서 넣습니다.
อันนี้ข้าวค่ะ ข้าวพอไปกวนๆออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ความเปรี้ยวของมันอยู่ที่ตัวนี้แหละค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นข้าวหมัก ใช่
เหมือนข้าวเหนียวเลย เอาไปใส่แหนม
น้ำปลา
น้ำปลาค่ะ
김치 액젓 들어갑니다. 네, 준비한 여러 가지 재료 섞어서 만든 게 속입니다.
ทั้งหมดที่บอกมาเครื่องปรุงอะค่ะนะก็นำมารวมกันแล้วก็ใช้มือขยำขยำประมาณ20นาทีค่ะแล้วก็จะได้เป็นลักษณะของซอสที่เห็นอยู่ทางด้านหน้าของเราแบบนี้ค่ะ
김치 200가지 있습니다.
กิมจิมีทั้งหมด200ชนิดอย่างที่น้องบีบอกตอนแรก
네, 인삼가루, 쏨홍,
จมหอม
โสมผง
쏨홍,
โสม
สมผง
네, 인삼가루입니다.
อันนี้เป็นโสมผงนะคะก็โสมผงเนี้ยถ้าเกิดนำมาโรยหรือมาทำกิมจิก็จะเป็นกิมจิโสม
여기 인삼가루 넣어서 만들면 인삼김치입니다.
ถ้าเกิดเอามาโรยก็จะเป็นกิมจิโสม
무로 만들면 무김치.
ถ้าเกิดเอาหัวไชเท้ามาทำก็จะเป็นกิมจิหัวไชเท้าแบบที่บอก
또 무 썰어서 말려서 만들면 무 말랭이 김치입니다.
ถ้าเกิดหั่นในลักษณะที่เป็นหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะก็จะนำมาทำเป็นหัวไชเท้าแห้งเป็นกิมจิหัวไชเท้าแห้งแต่ว่าน้องบีบอกว่าถ้าเกิดหั่นเป็นลักษณะของลูกเต๋าเขาจะนำมาทำกิมจิหัวไชเท้าปกติเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ลองชิมกัน
ปลาหมึก김치.
อันนี้ปลาหมึกกิมจิ
ห้าปลาหมึก
네, ปลาหมึก김치
ค่ะ
맛있습니다.
เขาบอกว่าอร่อยมากเลยปลาหมึกกิมจิเป็นปลาหมึกสด
네. 자, 제가 먼저 한번 만들어 볼게요.
อันนี้เดี๋ยวเขาจะลองทำให้ดูก่อนนะคะให้ทุกท่านดูวิธีการทำนะแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเขาจะแจกถุงมือแล้วทุกท่านค่อยทำ
자, 이렇게 끝에서부터 한 장씩 이렇게 한 장씩 ทีละใบ ทีละใบ
เริ่มจากใบล่างสุดนะคะใบแกนของมันล่างสุดแล้วก็ทาในส่วนของซอสทีละใบทีละใบนะคะ
발라줍니다. ทีละใบ ทีละใบ 타투 타투
ทาถู ทาถู
ขาถู
타투 타투
ทาถู
타투 타투 미오 미오 타투.
มีโอ
มีโอมีโอ
รู้ได้ไงเนี่ย
자, 다 바르면 이렇게 해서 박근카
พอทาหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ใบข้างล่างที่บอกค่ะ ก็พับครึ่ง
그리고 마지막 거
แล้วก็นำใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้าย
이렇 게 돌려줍니다.
ม้วน
무한
ม้วนนะคะ
무한 낙하 꼭꼭꼭꼭
แล้วก็ที่เหลือก็เอามาโปะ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 
김치 다 됐습 니 다.
กิมจิเรียบร้อยค่ะ
김치 이렇게 만들어서 김치 냉장고 넣어두면 등피, 송피 아주 오래 먹을 수 있습니다.
ค่ะเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะ กิมจิอ่ะพอเราทำเสร็จแล้วแบบนี้เราเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยถ้าเราใส่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยกิมจิสามารถอยู่ได้1ปีถึง2ปีเลยทีเดียว ไม่ใช่เรารอ2ปีแล้วค่อยมาทานนะ ไม่ต้องทานกันแล้วค่ะแบบนั้นน่ะนะสามารถทานได้เลยนะคะ ก็คือแช่ตู้เย็นไว้ได้แล้วก็นำออกมาทานมันจะอร่อยเพราะว่ามันจะสดๆนะแล้วก็สามารถอยู่ในตู้เย็นได้1-2ปีอ่ะ
자,
วิธีการถอดถุงมือนะคะ แนะนำดูนิดนึงมือเราจะได้ไม่เปื้อน
벗어주세요.
เห็นทุกท่านไหมคะ
네, 감사 합니다.
มีสองมืออย่างนี้ ตอนแรกเราก็หยิบขึ้นมาก่อนแล้วเรากำไว้ แล้วก็งัดตัวนี้ขึ้นมาลูดขึ้นมา ใช่ โอเคทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะแจกถุงมือนะคะ แล้วก็เริ่มลงมือทำได้เลย พี่ลี่ทำหน่อย
다 됐어요.
ได้เจ้า จ๋า ไม่ใช่ตากแดดค่ะ
6 ชั่วโมงเอาแค่
คือเขาจะเอาเป็นเขาจะผึ่งไว้ คือวางไว้เฉยๆค่ะ แต่ว่าไม่นำไปตากแดดค่ะ ใช่ จะทิ้งไว้ประมาณ6ชั่วโมงแล้วเราค่อยล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ ทิ้งไว้1ชั่วโมง แล้วก็นำน้ำออกค่ะ
เขาให้เริ่มแล้วใช่ไหม เริ่มขายของแล้วใช่ไหม
อ๋อ พี่เวลาทำอย่างนี้ถ่ายรูปถือขึ้นมาอย่างนี้นะ ถือขึ้นมากันอย่างนี้แล้วก็ยิ้มสวยงาม ทำก่อนได้
ใช่อันแรก
ทำก่อน
ขั้นตอนในการทำ
อันนี้ไงโอเค แล้วก็ไม่ได้ให้ค่ะ
เขาครับ
เดี๋ยวไม่ได้ให้เราเลยค่ะ
ห้องรักเกาหลี เขาตามเราไม่ทัน
ต้องนำไปให้คนอื่นรับประทานค่ะ
ใช่เรา เอมี่ถึงคิวฉันก็โทรเรียกชื่อนะ ตอนนี้ยังคอนเทนต์ ถึงแล้วยัง ได้
Yes.
ทำไวจังเลย โอ้เสร็จแล้ว
<laughs> เรียบร้อย ว้าว
หน้าตาดีมาก